แม่ไม่อยู่นอนเล่นกันอยู่ใน โพรง ชอบมุดเข้าไปในรูเลยนี่ ดูที่หน้าสลอนเลย มึงมึง ไอ้บังมึงมึงมึงไอ้บังมึงมึงนี่ดูสี่ตัวน่ารักมากเลยเนี่ย ไอ้ยังยังยัง ไอ้บักบักบัก ไอ้บัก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  ดูหน้าดิ ดูหน้าดิเนี่ยสี่หนุ่มเนี่ยยืนหน้าสลอนเลยนี่ นุ่น ออกมาเร็วออกมาเล่นกันเร็วเด็กๆเร็วออกมาเล่นกันเร็ว เร็วออกมาเล่นกันเร็วออกมาออกมาดูดิยืนเรียงแถวกัน มาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาสำรวจโลกกว้างแล้ว ออกมาแล้ว น่ารักจังเลย นะเดี๋ยวได้ใส่หางให้แล้วออกมาเร็วออกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วแค่ตัวเล็กมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็วเร็วมาเที่ยวกันเร็วออกมาเร็ว จริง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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วออกมาเที่ยวกันเร็วออกมาเร็วกันเร็ว มาเร็วเด็กๆออกมาเที่ยวเร็ว จริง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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่า